คนที่มีคนคบคนคุยนะคะ แต่สถานการณ์ความรักไม่ชัดเจนนะคะ คุณลองฟังดูเนาะว่ามันตรงกับ คู่ของคุณหรือเปล่านะอาจจะเป็นคู่ของคุณหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะไพ่ Nine of Pentacles แล้วก็ไพ่ Seven of Cups นะคะ ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนี้นะคะจะเป็น เป็นแบบนี้นะคะแม่หมอมองว่า Nine of Pentacles แล้วก็ Seven of Pentacles คือไม่รู้จะเลือกใครนะยังไม่รู้จะเลือกใครเห็นไหมคะมีเจ็ดถ้วยอยู่ตรงหน้าเขาแล้วดีๆทั้งนั้นเลยนะถ้วยใบนั้นก็สวยถ้วยใบนั้นก็ดีถ้วยใบนั้นก็โอ้โหแบบ โดนใจนะไม่รู้จะเลือกใครนะ Nine of Pentacles ก็หมายถึงฉันก็อยู่ของฉันเป็นอย่างนี้ไปก่อนนะสดสดสวยๆสดสดหล่อๆแบบนี้ไปนะคะยังไม่เลือกใครหรอกนะคะยังไม่อยากสละโสดประมาณอย่างนี้นะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ Eight of Wands นะคะแล้วก็ Page of Pentacles นะคะ แล้วก็ไพ่ Queen of Swords นะไพ่ทั้งสามใบนี้บอกว่าไป concentrate ในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่การคิดโปรเจกต์การ ทำอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็ไป concentrate ในเรื่องนั้นนะคะ ส่วนเรื่องของความรักก็ประคับประคองมันไปนะบางคนก็อาจจะ ถูกขอความชัดเจนก็ได้จากใครบางคนในสถานการณ์นี้นะแต่ถามว่า มันจะได้เลิกกับใครในความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะแม่หมอมองว่าจะยังคง มีครบ